เขาจบอะไรอย่างน่ะเก่ง
เขาจบคหกรรมอ่ะแม่ การโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้เยี่ยม
แล้วเขาอันนี้เนอะที่ประกวดกระทงเย็บใบตองเย็บแบบเนี่ย
ไป จะไปละอ้าวไป
แกวนขนาดอันเล่นเล่จะมาละกะ
อะไร
อันเน้นเน้นเน้น
แม่มือคนเดียวเหมือนกัน
แบมือคนเดียว สูสียุยีตาละ
อันไหน เออเอาเถอะ
แม่ยุ่ง
อยู่ห้านก่อน
นี่นี่
อยู่ห้าน
นี่นี่
โอ้ เออเอา เอาแป้งหันแม่เปลือกมันนะ
เจอมาไหว้นะเนาะพ่อโอ้เนาะ
ว่าโอ้เขาจะจะว่า เอาอันน้อยๆเหลือห้าหน่อยกับแม่ เออกำคนเดียวฮันนะลุงเนาะ กำคนเดียวฮันเนาะ ห้ามป้อนนะเนาะอยู่คนเดียวฮัน
เออใช่ละ
มันพอมือมันจีบฮะก็
เหลียวไปอด
มันเจียวใส่ปากเด้อ
เหลียวไปอดป้ามัน
มามาเจ๊กะ
อืม
มันเอาไปแยงไปพอกัน เหมือนไผ่ว่าเหมือนไผ่ว่า เหมือนไผ่ว่า ยังตรีละกันเนี่ย กินเลยละกินเลย
ไอ้แม่แม่แม่
มันมันอนุญาตมันอนุญาต
แม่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 
มันให้กิน
มันมันคอย
กินเลยลูกกินเลยกินเลยแม่
โดนน้ำลายมัน
กินเลยลูก มันอนุญาต
เขาเป็น
อะไร
slow motion
อะไรอะไรอะไร
นี่นะเดี๋ยวแม่
เข้าปาก
เดี๋ยวแม่เกียมน้ำให้น้องก่อนเนาะก่อน
เนี่ยเขาเลิกกันนะ เขาเลิกกันปอด